สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพ้อกับเปรี้ยวอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาในช่องนี้ห้ามออกไปเด้อจ้า <laughs> มาฟังน้องเปรี้ยวเมาม้อยเด้อจ้าเด้อ มื้อนั้นเปรี้ยวเว้าถึงการผจญภัยในต่างแดนถึงเปรี้ยวเฮ็ด เปรี้ยวไปเรียนกุ๊กมันบ่จ้าพอเปรี้ยวไปเรียนกุ๊กเสร็จแล้วมันบ่จ้าเปรี้ยวบ่เข้าใจหยังเลยหลังจาก1เดือนเด้อจ้าเด้อเปรี้ยวมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวด้อยอัน วิชาคณิตศาสตร์วิชาคำนวณเปรี้ยวเป็นคนที่ด้อยเรื่องนี้มากเด้อจ้าเด้อตอนเรียนสมัยเรียนอยู่เมืองไทยไปก็ติดศูนย์เด้อจ้า <laughs> อันนี้เรื่องจริงเด้อจ้าบ่ได้เว้าเล่น บัดที่ตานี่พอเฮามาอยู่นี่แม่นบ่จ้ะความรู้ที่เปรี้ยวเคยเรียนมาจากเมืองไทยอ่ะเอาตรงๆเลยนะจ๊ะ มันบ่แน่นแฟ้นพอแล้วเปรี้ยวเรียนบ่ได้เต็มที่นะจ๊ะเราแบบพอเปรี้ยวมาอยู่นี่เปรี้ยวรู้สึกว่า ภาษาของเปรี้ยวด้อยมากเลยเปรี้ยวบ่เก่งจักด้านเลยแล้วเปรี้ยวก็เลย ไปเรียนอาจารย์ผส่งเปรี้ยวไปเรียนในกลุ่มของคนที่ เป็นเหมือนคล้ายๆก็เป็น มหาลัยหรืออย่างสักอย่างเนี่ยจ้ะเปรี้ยวเข้าไปเรียนแล้วเปรี้ยวมีความรู้สึกว่า เพื่อนร่วมห้องเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวถามอาจารย์เปรี้ยวถามเพื่อนร่วมห้องแต่ละคนคนนี้คุณเฮ็ดอาชีพหยังมาคนนี้ก็เป็นหมอ เป็นหมอปศุสัตว์เป็นหมอด้านแพทย์เป็นอีหยังทันตแพทย์ส่วนคนฟังนี่ คือบอกตรงๆค่ะ มีแต่คนเรียนสูงๆแบบจบแบบ เป็นหมอเป็นอีหยังที่แบบ engineer แบบ คือเปรี้ยวแบบอะไรอ่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เลยบอกว่า กลุ่มที่อาจารย์ส่งมาให้เปรี้ยวเรียนมันบ่เหมาะกับเปรี้ยวอีกแล้ว เพราะว่าในขณะที่เปรี้ยวมาอยู่สวีเดนเด้อจ้ะเด้อเปรี้ยวมาแล้วเปรี้ยวคือเปรี้ยวเฮ็ดงานตลอดแล้วเปรี้ยวจบ เปรี้ยวเรียนไปด้วยแล้วก็เฮ็ดงานไปด้วยมันก็เลยเหมือนกับ อาชีพของ ภาษาของเขามันบ่แน่นแฟ้นพอนะจ๊ะถ้าเปรี้ยวเว้าติดขัดอิหยังต้องขอโทษเด้อจ้ะเด้อบางทีเปรี้ยวลืมภาษานะจ๊ะ มันสับสนเนาะมันมีหลายภาษาในหัวแล้วมันเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เก่งทุกภาษานะจ๊ะมันเลยเฮ็ดให้เฮาขาดๆเกินๆแน่เดี๋ยวเปรี้ยวสิอธิบายให้ฟังนิดนึงเด้อจ้ะเด้ออันช่วงพักหลังมานี่เปรี้ยวมีปัญหากับคอมเมนต์มากที่สุดเลยผู้ใดก็เขียนอย่างเปรี้ยวให้ได้หัวใจอย่างเดียวเปรี้ยวไปเขียนคอมเมนต์บางทีมันโดนดีดออกอะจ้ะอย่าน้อยใจด้วยว่าเป็นหยังเปรี้ยวคือบ่ตอบคอมเมนต์ เปรี้ยวตอบบางคนมันดีดออกอะจ้ะเป็นมาได้ประมาณ3มื้อแล้วจ้ะเปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยัง หวังว่าคงสิดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นั่นแหละเปรี้ยวก็สิมาบอกต่อเรื่องบัดนี้เปรี้ยวไปเรียน กุ๊กเสร็จแล้วเปรี้ยวก็ไปเรียนภาษาที่อาจารย์ส่งไปเรียนเปรี้ยวคิดว่าบ่เหมาะสมอีกแล้วเปรี้ยวก็เลยมา หาเฮ็ดงาน เพราะว่าเปรี้ยวต้องมาหาเงินจ่ายค่าเช่าห้องเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าตอนที่ช่วงที่ไอ้เปรี้ยวอายุ25ถึง27เป็นอีหยังที่ชีวิตเปรี้ยวดาวมากเลยแล้วก็ เปรี้ยวต้องมาจ่ายค่าเช่าห้องแล้วเปรี้ยวก็ต้องมาจ่ายคือ เงินติดลบอะจ้ะแล้วเปรี้ยวก็ต้องมีปัญหาภาระทางบ้านที่เปรี้ยวต้องส่งเพราะว่าเปรี้ยวต้องไปจ่ายค่างวดรถแล้วก็เงินธ.ก.ส.อย่างมากมายเลยจ้ะเด้อนี่เป็นเรื่องแบบว่าเรื่องภาระค่าใช้จ่ายของเปรี้ยวเองนั่นล่ะเปรี้ยวก็เลยไปเรียนไปเฮ็ดงานบัดนี้ พอเปรี้ยวไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะเด้อเปรี้ยวไปเฮ็ดงานอยู่นอกชานเมืองเป็น โรงงานใหญ่โรงงานที่ว่าเขาปลูก växthus นะแม่จ้ะเป็นปลูกพวกดอกไม้ช่วงเทศกาล ฉลองอหย่างนะอีสเตอร์นะจ๊ะพวกเฉลิมฉลองช่วงประมาณฤดูใบไม้ผลิที่เขากินไข่กินอีหยังกันน่ะเนาะจ้ะเนาะเฉลิมฉลองแสงสว่างเอาง่ายๆที่เข้าใจกันแล้วกันพี่ก็เลยไปปลูกหัว ดอกไม้อันดับแรกเลยไปปลูก amaryllis amaryllis นะคือหัวหว่านสี่ทิศเด้อจ้ะเด้อที่มันเป็นมีสีด้านแล้วก็สิมีทั้งสีขาวสีแดงแล้วก็ไปปลูกดอกไม้อันโพสลียูโพสลีเลียนะจ๊ะเป็นดอกสีเหลืองที่เขา เอามาขาย ในช่วงฤดูที่เขากินไข่เทศกาลกินไข่นะจ๊ะอีสเตอร์นี่อย่างที่เขาว่าแล้วจ้ะเด้อนั่นล่ะแล้วก็ เปรี้ยวก็ไปปลูกทุมพรเนอร์ออกซะแล้วก็ดอกทุมพรเนอร์พวกทิวลิปดอกไม้ที่เป็นหัวหัวทั้งหลายแล้วก็มีทั้งหลากหลายเลยจ้ะนั่นละที่เปรี้ยวไปเฮ็ด เปรี้ยวกับผจญภัยอยู่หั่น แล้วก็เปรี้ยวก็ได้เพื่อนร่วมงานประเทศทางรัสเซียพุ่นเด้อจ้ะเด้อถ้าเปรี้ยวเว้าผิดหยังเปรี้ยวต้องขอโทษด้วย เปรี้ยวก็ติดรถเพื่อน ไปเฮ็ดงานเปรี้ยวก็แชร์ค่าใช้จ่ายกันประมาณ5ยูโรต่อมื้อให้หมู่เป็นค่าน้ำมันเด้อจ้ะเด้อแล้วบัดที่ตานี่เปรี้ยวก็ คือเปรี้ยวเฮ็ดบ่โดนหรอกแต่มันหนาวอีหลีเฮาเฮ็ดงานใน växthus นี่มันหนาวอีหลีเด้อจ้ะช่วง winter เนี่ย แล้วบัดนี้เปรี้ยวก็เล่น เฮ็ดหลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดตรงนั้นแล้วเปรี้ยวมีความรู้สึกว่ามันบ่เหมาะอีกแล้วคือสุขภาพร่างกายเฮามันบ่โอเคอะจ้ะ คือช่วงหิมะตกหลายๆอะแล้วเฮาไปเฮ็ดงานที่โรงดอกไม้น่ะมันหนาว โรงดอกไม้ที่เปรี้ยวอยู่เขาบ่ได้ใส่ความร้อนเพราะว่าดอกไม้บางชนิดเขาต้องการความหนาวจังซี้นะจ๊ะ ละแล้วบัดที่ตานี้เปรี้ยวก็เลย กลับมาเรียนแล้วก็ไปเฮ็ดงานเสิร์ฟไปด้วยไปเฮ็ดงานเสิร์ฟ3หม่องจ้ะ อ่ะมาเสิร์ฟหม่องนึงเป็นร้านอาหารอยู่ในเมืองหม่องนึงก็อยู่นอกเมืองแล้วก็เป็นหม่อง เสิร์ฟ breakfast แล้วก็มีคนมานอนมาพักอาศัยนั่นแหละจ้ะพอไปเฮ็ดหม่องนี้ไปได้พักนึง มันหลายเกินแม่นบ่จ้ะเปรี้ยวก็เริ่มมาเรียนอีกคือคล้ายๆว่าเปรี้ยวเป็นอย่างที่แบบว่าชีวิตเปรี้ยวสิอยู่ประมาณว่าเรียนแล้วก็ทำงานแบบคือเปรี้ยวยังบ่รู้ว่าตัวเองต้องการอิหยังยังหาจุดของตัวเองบ่ได้ที่แน่ๆเลยเฮาต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกมันแพงเปรี้ยวถึงมันแพงแฮงเปรี้ยวถึงต้องหาทำงานแล้วเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็อยากได้ความรู้แต่บางครั้งมันบ่ได้โชคมันบ่ได้อำนวยเนาะจ้ะเนาะบัดที่ตานี่ เปรี้ยวก็เล่นไปติดต่อกรมแรงงานอีกครั้งนึง กรมแรงงานบอกว่าถ้าคุณเรียนหนังสือ กรมแรงงานก็บ่ได้จ่ายจังซี่นะแม่เพราะเปรี้ยวจ่ายเงินของ a-kassa a-kassa เปรี้ยวสิเว้าให้ฟังเลยจ้ะ a-kassa นี่คือเป็นเงินของ คนตกงาน ถ้าผู้ใดจ่ายเขาต้องเป็นสมาชิกของเขา1ปี เดี๋ยวเปรี้ยวสิมาเล่าให้ฟังว่า a-kassa เขาเฮ็ดจังใดนั่นแหละจ้ะเพราะสิตานี่เปรี้ยวก็เลยไปติดต่อกรมแรงงานกรมแรงงานเลยว่า ถ้าคุณสิเฮ็ดงาน คุณบ่สามารถเรียนได้เพราะว่าคล้ายๆกับว่าเขาวางแผนให้แล้วจังซี่นะคุณต้องไปฝึกงาน ถ้าไปฝึกงาน การฝึกงานนะจ๊ะเด้อถ้าเฮาไปฝึกงานอยู่นี่เฮาสิได้เงินจากกรมแรงงานจำบ่ผิดนะก็สิได้อยู่ประมาณอ่ะเอาง่ายๆไปฝึกงานเด้อสิได้ตกอยู่ประมาณมื้อละ300กว่าโครนเด้อจ้ะประมาณ30ยูโรถึง40ยูโร เขาก็สิมีให้เฮาเฮ็ดเลยประมาณ8ชั่วโมง8ชั่วโมงเปียวก็เลยได้ไปฝึกงานอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อร้านอาหารแห่งนั้นก็เป็น ร้านอาหารที่ว่าอยู่ทางสิขึ้นมอเตอร์เวย์ลูกค้าหลายหลายแฮงบัดนี้ เปียวก็ได้เฮ็ดหลายหน้าที่มากเลย ทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้งพนักงานทำความสะอาด แล้วก็ทั้ง เฮ็ดงานในครัวในแบบว่าซอยกุ๊กอีกเทียนึงอะจ้ะคือหน้าที่หลายมากเลยแล้วก็ เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะแล้วแบบ คือคนเขาออกประจำแล้วมันเป็นทางขึ้นของมอเตอร์เวย์เนาะเป็นหม่องพักรถแล้วหม่องละแวกนั่นก็สิมีแมคโดนัลด์แล้วก็สิมี โอ้ มีอหย่างหลายอะจ้ะแบบคือแบบเป็นร้านอาหารที่แบบว่าคนเขาเยอะมากแล้วแบบ คือถ้าคนลุกออกจากโต๊ะไปต้องไปเซ็ตอะจ้ะไปเซ็ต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 โต๊ะพอเซ็ตโต๊ะเสร็จเปียวก็ต้องไปเข้าห้องน้ำไปล้าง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 ทำความสะอาดโถส้วม ห้ามมีความสกปรกให้เห็น คือพนักงานคนเดียวจังซี่น่ะเปียวเป็นพนักงานเสิร์ฟคนเดียวเด้อจ้ะ แล้วก็ทั้งเซ็ตโต๊ะทั้งความสะอาดห้องน้ำโต๊ะสิมีอยู่ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้ะ10ถึง15โต๊ะแล้วก็เก้าอี้ต่างหากเขาก็ต้องเซ็ตทำความสะอาดแล้วลูกค้าทุกคนที่เข้าห้องน้ำจังซี่เข้าห้องน้ำไปเขาต้องฟ้าวเข้าไปไปเช็ดไปตามเพื่อที่จะให้ห้องน้ำดูสะอาด แล้วเขาก็ต้องวางแล้วก็เข้าไปในครัวแล้วก็ไปทำงานอยู่ในครัวอีก คือแบบคล้ายๆว่า บ่ได้นั่งอะจ้ะกินข้าวนี่ก็คือต้องไปอันนี้สำหรับเปียวเองเด้อบ่ได้เว้าถึงผู้อื่น เปียวก็ต้องกินข้าวเปียวได้พักกินข้าวนี่คือยืนกินข้าวประมาณ5ถึง15นาทีเอาละเจ้าของร้านก็สิมาแนม นั่นแหละก็สิมาบอกสู่ฟังว่าเปียวเฮ็ดอีหยังตอนหลังจากที่เปียวไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเปียวสิใช้ชีวิตจังไดต่อนี่คือการผจญภัยของเปียวใน ประเทศสวีเดนเด้อจ้ะตอนช่วงเปียวอายุ 25ถึง27เด้อจ้ะเปียวสิมาเล่าบอกเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับไผแน่ ถ้าเปียวเว้าผิดพลาดประการใดเปียวต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกใหม่แล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาติดตาม และเป็นกำลังให้กัน ขอให้ท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ บาย